สวัสดีค่ะอ่าก็มาพบกันอีกนะคะในช่อง PowerMath สี่หนึ่งหนึ่ง กับแบบฝึกหัดท้ายบทที่ สอง เรื่องฟังก์ชัน exponential และ logarithm ก็เป็นข้อที่ สิบเจ็ด นะคะ ข้อสุดท้ายแล้ว โจทย์บอกว่าในการทำนายระยะเวลาหลังการตายอย่างคร่าวๆ โดยการเขียนฟังก์ชันอุณหภูมิเทียบกับเวลาดังนี้ t of t เท่ากับ te บวกด้วยในวงเล็บ t ศูนย์ลบ te คูณด้วย e ยกกำลังลบ zt สัญลักษณ์ต่างๆนะคะ มีความหมายดังนี้ กำหนดให้ t ศูนย์นะคะ แทนอุณหภูมิศีรษะของคนทั่วไป te แทนอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อม z กำหนดให้เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง t of t แทนอุณหภูมิของผู้ตายขณะพบศพ โจทย์ข้อนี้นะคะ ก็น่าจะเหมาะสำหรับ คนที่ต้องการ นะคะ คือเป็นหมอนั่นแหละนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับคนตายเนาะ ก็เอาไว้พิสูจน์นะคะว่าตายไปแล้วนานเท่าไหร่กี่ชั่วโมง โอเค สำหรับโจทย์เต็มๆนะคะ ก็บอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ นักเรียนลอกโจทย์เต็มๆเองนะคะ เพราะว่าคุณครูต้องการประหยัดเวลาแล้วก็ประหยัดพื้นที่ในการเขียนด้วยนะคะ นักเรียนก็เปิดหนังสือลอกโจทย์เต็มๆให้ถูกต้องนะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็เป็นส่วนที่โจทย์กำหนดข้อมูลมาให้นะคะ เขาก็สมมุติว่า พบศพที่ข้างทางเปลี่ยวบนดอย โดยวัดอุณหภูมิสิ่งแวดล้อม อ่า สิ่งแวดล้อมใช่ไหม แสดงว่าเป็น ที อี แน่ๆเลย ที อี ก็เท่ากับ สิบสี่ นะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิของผู้ตายได้ ยี่สิบเอ็ด องศา อืม ถ้ากำหนด ที ศูนย์ เป็น สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส จงหาว่าผู้ตายนั้นเสียชีวิตมาแล้ว อย่างน้อยกี่ชั่วโมง โอเคนะคะ อย่างน้อยกี่ชั่วโมง ก็น่าจะเป็นการหา เวลาที่นะคะ มาดูกันต่อนะคะ สำหรับการแสดงวิธีทำข้อนี้ เริ่มต้นนะคะ เราก็ เขียนสูตรขึ้นมา จาก นะคะ สูตรที่กำหนดให้ t of t เท่ากับ te บวกด้วยในวงเล็บ t ศูนย์ลบ te ปิดวงเล็บ e ยกกำลังลบ zt นะคะ แล้วก็ข้อมูลในโจทย์นะคะกำหนดอะไรให้บ้าง เราก็เขียนว่าในที่นี้นะคะ อุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมนั้นเป็น สิบสี่ องศาเซลเซียส T of T นะคะคืออุณหภูมิของผู้ตายนะคะที่เราไปตรวจวัดได้ณที่เกิดเหตุเป็น ยี่สิบเอ็ด องศา ที่ศูนย์นะคะกำหนดมาเป็น สามสิบเจ็ด และนะคะค่า Z นั้นเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ นักเรียนก็เอาข้อมูลทั้งหมดไปแทนค่าในสูตรนะคะก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบเอ็ด เท่ากับ สิบสี่ บวกด้วยในวงเล็บ สามสิบเจ็ด ลบ สิบสี่ คูณกับ e ยกกำลัง ศูนย์จุดหนึ่ง t นะคะ ข้อมูลก็ให้มานะเกือบครบแล้วนะคะ ก็จะเหลือสิ่งที่ ให้หานะคะก็คือเวลาหน่วยเป็นชั่วโมงนะคะ ก็คือสัญลักษณ์ก็คือตัว t นั่นเอง โอเคนะคะ มาวิเคราะห์ ตัวเลขดูนะคะ วิเคราะห์สมการดูว่าจะทำในส่วนไหนก่อน โอเค เดี๋ยวดูในส่วนที่เป็นวงเล็บนะคะ สามสิบเจ็ด ลบ สิบสี่ จะเหลือเท่าไหร่ โอเคนะคะ ในส่วนของวงเล็บนั้นก็จะเป็น ยี่สิบสาม คูณกับ e ยกกำลัง ศูนย์จุดหนึ่ง t สำหรับ สิบสี่ ตัวนี้นะคะ นักเรียนก็ย้ายข้างมาลบออกจาก ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยี่สิบเอ็ด ลบ สิบสี่ ก็เหลือ เจ็ด อ่า โอเค วิเคราะห์กันต่อไปว่าจะทำอย่างไร ในส่วนที่เป็นตัวแปร t ที่เราต้องการนะคะ มันอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็อยู่เป็นเลขชี้กำลังของ e เอาละ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราต้องย้าย ยี่สิบสาม ที่คูณอยู่นะคะ ไปหาร เจ็ด แล้วครูก็จะนำส่วนที่ พจน์ของ e นะคะ มาไว้ข้างซ้ายของเครื่องหมายเท่ากับ ก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะ โอเค จากนั้นนะคะในการหาตัวแปร t เนี่ยซึ่งเป็นส่วนของเลขชี้กำลังของ e นะคะ เราก็ต้องอาศัยเรื่องล็อกเข้ามาช่วย และสังเกตว่านะคะฐานมันเป็น e ใช่ไหม เราก็ต้องใช้ล็อกฐาน e นะคะ ล็อกฐาน e คืออะไร ล็อกฐาน e ก็คือ natural log นะคะ หรือนักเรียนจะอ่านว่าเป็น ln ก็ได้นะคะ เอามาใส่ทั้งสองข้าง ฝั่งซ้ายได้แล้วนะคะ ฝั่งขวาก็ใส่เข้าไป natural log ของ เจ็ด ส่วน ยี่สิบสาม นะคะ เอาล่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ ในส่วนที่เป็น เลขชี้กำลังของ e นะคะ ก็เอามาไว้ข้างหน้าทั้งหมดเลย ก็จะเป็นลบ ศูนย์จุดหนึ่ง t นะคะ แล้วตัวที่เหลือก็คือ ln e นะคะ ซึ่ง ln e ตัวนี้มีค่าเท่ากับ หนึ่ง โอเค ฝั่งขวามือ อ่าก็เขียนเหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไป โอเค สิ่งที่เราต้องการคือ t ใช่ไหมคะ เอาล่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะนำอะไรเอ่ย ตัวนี้นะคะลบ ศูนย์จุดหนึ่ง t ที่คูณอยู่เนี่ยก็ย้ายไปเป็นตัวหาร natural log ปึ๊บ ใส่เครื่องหมายลบนะคะ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง เอาละถึงขั้นตอนนี้นะคะก็ต้องกดเครื่องคิดเลขนะคะในการคำนวณหาว่าจะได้เท่าไหร่ เอาละจากการคำนวณนะคะโดยใช้แอป PhotoMath อ่าก็ได้คำตอบเป็น สิบเอ็ดจุดแปดเก้าห้าแปด นะคะ นี่ก็คือเวลาหน่วยเป็นชั่วโมงนะคะเพราะฉะนั้นเห็นตัวเลขแบบนี้นะคะ แล้วก็ปัดขึ้นนะคะ ก็จะกลายเป็น สิบสอง ชั่วโมงนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็เขียนสรุปเป็นคำตอบ ดังนั้นนะคะผู้ที่ตายเนี่ยก็เสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อย ประมาณ สิบสอง ชั่วโมง โอเคนะคะ ก็เป็นการเสร็จนะคะสำหรับแบบฝึกหัดท้ายบทที่ สอง นะคะ ฟังก์ชัน exponential และ logarithm มีทั้งหมด สิบเจ็ด ข้อด้วยกันนะคะ ช่วงหลังๆนี้ก็โจทย์ยาวมากๆเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนก็ไปลอกมาให้ครบถ้วนนะคะสำหรับครูก็ทำหน้าที่ชี้แนะในการเฉลยวิธีการทำแล้วก็ได้คำตอบที่ถูกต้องตรงตามสสวทที่ได้เฉลยไว้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับนักเรียนทุกคนแล้วก็สำหรับคุณครูนะคะเผื่อใครจะเข้ามาดูเนาะได้ประโยชน์กันทุกคนนะคะ อ่าแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อๆไปได้ทางช่อง PowerMath สี่หนึ่งหนึ่ง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ